สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโปรแกรม Katalon นะครับ วันนี้เราจะมา test ระบบ Katalon ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ Katalon กันก่อนนะครับ Katalon คือเครื่องมือการทดสอบอัตโนมัติที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้การทดสอบซอฟต์แวร์เป็นเรื่องที่ง่าย และมีประสิทธิภาพสูง สามารถทดสอบได้ทั้ง Windows Desktop Web หรือ Mobile App หรือว่าจะเป็น เอ พี ไอ ก็ได้นะครับ และยังมีการรองรับใช้งานแบบ หลายแพลตฟอร์ม หรือว่าข้ามแพลตฟอร์มก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นคุณสมบัติของ Katalon นะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย หนึ่ง คือประสิทธิภาพสูง สอง Katalon มีความสามารถในการดำเนินการทดสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว สาม การรองรับหลายแพลตฟอร์ม สี่ สร้าง test case และทำการเก็บ Element โดยอาศัยหลักการ Page Object Model ทำให้สามารถปรับปรุงแก้ไข Test Case ได้เช่นเดียวกับการเขียน Automation Script นะครับมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของ Katalon กันดีกว่าครับ จุดเด่น จุดเด่นหรือข้อดีของโปรแกรม Katalon ก็คือสามารถทดสอบบนเว็บแอปด้วยสคริปต์ได้ครับ สอง สามารถทดสอบ mobile app ได้ครับ สาม สามารถทดสอบด้วย เอ พี ไอ ได้ครับ ต่อมาเรามาดูเสียหรือจุดด้อยของโปรแกรมกันดีกว่าครับ หนึ่ง มีความซับซ้อนหรือใช้เวลาในการศึกษานาน สอง มีบางฟังก์ชัน หรือการทดสอบที่อาจไม่รองรับบางภาษาในโปรแกรมนะครับ ต่อมาเรามาดูการใช้งานของ Katalon กันเลยดีกว่าครับ ก็คือ หนึ่ง การใช้ Katalon ในการสร้างและจัดเก็บสคริปต์การทดสอบแบบอัตโนมัติ สอง การบันทึกและใช้สคริปต์การทดสอบเพื่อทำซ้ำหรือใช้กับงานทดสอบอื่น สาม การจำลองและทดสอบแพลตฟอร์ม ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีการจัดเก็บข้อผิดพลาดในการทดสอบ การทดสอบและบันทึกข้อผิดพลาดหลังจากการทดสอบ หรือทำการตรวจสอบและบันทึกข้อผิดพลาดอย่างรอบคอบ สอง การวิเคราะห์และแจ้งเตือนข้อผิดพลาด สาม การวิเคราะห์ข้อผิดพลาดหรือหาสาเหตุและแจ้งเตือนเพื่อแก้ไขทันที สี่ การสร้างและดูแลข้อมูลการทดสอบ ห้า การสร้างและดูแลข้อมูลเกี่ยวกับข้อผิดพลาดเพื่อให้ทางทีมทดสอบสามารถตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขได้ ต่อมาเรามาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม Katalon กันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้า Katalon ดอท คอม เลยนะครับ แล้วก็จะมี คำว่าดาวน์โหลดอยู่ขวามือนะครับ พอเราคลิกคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าต่อไป แล้วจะมีคำว่าดาวน์โหลด ตรงกลางสีเขียวนะครับ เราสามารถเลือกเวอร์ชันก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หกสิบสี่ สามสิบสอง หรือว่า Mac โอ เอส พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ Katalon Setup เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงกลางจอตรงนี้เลยนะครับ รอโหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้โปรแกรม มาใช้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตทดสอบระบบ Test Case ของโปรแกรม Katalon นะครับ เราจะมา Test Case การเข้าสู่ระบบกันนะครับ ต่อมาจะเป็นการสอนใช้ Katalon เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรากดที่ New Project ครับ ต่อมาให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ที่เราต้องการที่จะตั้งได้เลยครับ จากนั้นให้กดปุ่มโอเคครับ รอสักครู่นะครับ พอมันเด้ง pop up มาให้กดปุ่มโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรามาดูเครื่องมือทางด้านซ้ายมือครับ ให้เราคลิกขวาที่ Test Case ครับ แล้วเลือก New มันจะมีสองตัวเลือกใช่ไหมครับ ให้เราเลือก โฟลเดอร์นะครับ เราสามารถเลือก Test Case ได้เลยครับ แต่ว่าเราจะเลือกโฟลเดอร์เพื่อให้มันอยู่ในหมวดหมู่ที่หมวดหมู่เดียวกันครับ เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็แล้วเราก็สร้าง Test Case ต่อเลยครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ อันนี้ผมจะมา test login ให้ดูนะครับ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาตรงนี้คือหน้าตาการเก็บข้อมูลของสคริปต์นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลของสคริปต์นะครับ ตรงนี้ให้เรามากดที่ Record นะครับ เราจะได้หน้าต่างตรงนี้มา ให้เราไปหาเว็บต้องการที่เราต้องการที่จะ test นะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเป็นเว็บ ebook นะครับ พอเราเข้าหน้า ebook ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ copy ลิงก์มาได้เลยครับ แล้วเราก็มาใส่แทนลิงก์ตรงนี้นะครับ พอได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มากด Record ได้เลยนะครับ พอเรากดพอเรากด Record ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าหน้าตัวเว็บเบราว์เซอร์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการล็อกอินหนึ่งครั้งครับ เป็นเอ่อเป็นอีเมลที่เราเคยสมัครนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้เมาส์กดคลิก continue นะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าใส่ password ใช่ไหมครับ แล้วให้เรากรอก password ได้เลยครับ พอเราทำการเข้ามาได้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดกาเว็บเลยครับ พอเรากาเว็บปุ๊บ มันก็จะ แล้วเราก็มาทดสอบ run run อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อตรวจสอบความผิดพลาดครับ ทางตัวโปรแกรมก็จะทำการ running code ตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมครับ ถ้าผิดพลาดมันจะขึ้นสีแดงครับ อันนี้ไม่ไม่ อันนี้ชี้ให้ดูเฉยๆนะครับว่า มัน complete แล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นให้กด save script ครับ แล้วก็กด โอเคเลยครับ สคริปต์ที่เราได้ทำการ test เมื่อกี้ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะทำเราต้องทดสอบก่อนครับว่ามัน เกิดการ error อะไรไหม ให้เรามากดปุ่ม run ใช่ไหมครับ พอกดปุ่ม run พอกดปุ่ม run ตามผมใช่ไหมครับ หน้าเบราว์เซอร์ก็จะเด้งขึ้นมาครับ อ่า ถ้าสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าผ่านครับ คือเราได้ทำการ test ผ่านแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปให้เรากดคลิกขวาที่ Test Suite นะครับ เราก็เลือก New แล้วก็กดเลือก Test Suite เลยนะครับ ให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนผมก็จะตั้งเป็น Login เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคได้เลยครับ พอเราได้มาใช่ไหมครับ ให้เรากด Add ครับ แล้วเราเลือกโฟลเดอร์เมื่อกี้ครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคได้เลยครับ พอเราได้มาใช่ไหมครับ ให้ทำการกด run อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อตรวจสอบว่ามีบั๊กหรือเปล่า เผื่อบางทีแบบมันมีบั๊กเกิดเกิดการ error ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะ ผิดพลาดกันได้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้รอให้มัน run จนเสร็จ รอเว็บมันแบบ pop up ขึ้นมา run ทุกขั้นตอนจนเสร็จ อ่า สีเขียวแสดงว่าใช้ได้ครับ ต่อมาเราจะมา อ๋อ รอข้อมูลมันอัปโหลดสักครู่ครับ อ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าผ่านแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะมาดูตรง report นะครับว่ามีข้อมูลที่เราได้ทำการ เอ่อ report ออกมาแล้วเมื่อกี้ทำการ Open นะครับ Open ไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็เป็นไฟล์ที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ต่อยอดได้ครับ มันมีไฟล์หลายอย่างเลย ต่อมาเรามาคลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วมาสร้าง test case ใหม่กันนะครับ แล้วเราก็มาสร้าง วิธีการ search กันนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ test case ใหม่เข้าไป ปึ๊บ เราก็จะได้หน้าสคริปต์ว่างๆมานะครับ ให้เรากด ที่เดิมเลยครับ แล้วก็ เราเราก็มาเลือกหน้าเว็บใหม่นะครับ เราไปที่ eBay เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เลือก อ่า นี่เป็นอยู่ใน Account อยู่นะครับ แล้วเราก็มา เอาเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล นี้มาใส่ก่อนนะครับ อ่า เพื่อเพื่อเป็นการเปิดมาแล้วมันจะได้หน้าใหม่มาเลยใช่ไหมครับ แล้วเรากด Record เล่นได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บจะเด้งหน้า เว็บไซต์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราทำการ search ได้เลยครับ ผมผมจะ search ว่า Nike นะครับ พอผม search ไปปุ๊บ Nike ก็จะขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็จะมี Nike รุ่นต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ จะมีคำว่า Nike อยู่ อ่า ว่าเรา เราไม่เอาเราลบ เราลบแล้วเราเอา Adidas ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บแล้วเรากด search ปุ๊บ มันก็จะ save ทุกอย่างที่เรา ได้ทำไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Adidas รุ่นต่างๆ ที่มีคำว่า จะมีสินค้าต่างๆ ที่มีคำว่า Adidas นะครับ เราพอเสร็จปุ๊บแล้วเรากดปิดได้เลยครับ เนี่ย อันนี้เป็นวิธีการ test การ search เบื้องต้นนะครับ พอ อ่าเราสักครู่นะครับ มันไม่ขึ้นคำว่าปิด ปิดเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ มันน่าจะเป็นการ bug ของโปรแกรม ไม่เป็นไรครับ เรากด add แล้วก็ เลือกคำว่า close browser ได้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วเราลองกด run ดูครับ รอสักครู่ครับ อ่า run นะครับ โปรแกรมกำลัง run นะครับ อ่า แดงอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ โปรแกรมมัน อ่า มี bug นิดหน่อยครับ เราลองกด run ใหม่ครับ เผื่อมันหาย บางครั้งมันก็หายครับ อ่า ยังไม่หาย ไม่เป็นไรครับ อ๋อ นี่ไง พอ พอเราลองกด record ใหม่ มันมีคำว่า ปิดเว็บไซต์มาแล้วครับ มันเกิดอาการ bug ครับ เราลองกด run ใหม่ครับ นี่ครับ โปรแกรมมัน run กำลัง run อยู่ครับ ใจเย็น ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดเว็บ นี่ขั้นตอนที่สอง search อ่า Nike ครับ อืม มาแล้วครับ อ่า อันนี้มันมันเลื่อนให้เองนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็ ลบเราก็พิมพ์ Adidas ให้ครับ แล้วก็ search อันนี้มันกดให้นะครับ ผมผมไม่ได้กด กดเองนะครับ อ่า แล้วมันก็ปิดเบราว์เซอร์ไป เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีการ test เบื้องต้นนะครับ อ่า แล้วเราก็อย่าลืมกด Save Script ด้วยนะครับ เออแล้วก็กดโอเคเลยครับ เนี่ยก็จะได้ไฟล์มาใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ก็จะได้ไฟล์ที่เราทำการ test ระบบ test การ search เมื่อกี้ครับ ถ้าเราได้ไฟล์มาปุ๊บ เราอย่าลืมลืม run อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความแน่ใจครับว่ามันจะไม่ error อ่า พอเรากด run อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวเว็บตัวเว็บเบราว์เซอร์ก็เด้งขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลย อ่า ถ้าขึ้นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าผ่านครับ ผ่านแล้วไงต่อ แล้วเราก็มาสร้าง อ่า ตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ กดโอเค หลังจากนั้นเราก็มา add เหมือนเดิมครับ ตรงนี้มันสามารถเลือก test ได้มากกว่าหนึ่งนะครับ เราสามารถติ๊กได้มากกว่าหนึ่งครับ แต่ว่าผมจะ test ทีละอันเพื่อไม่ให้มันงงนะครับ อ่า ก็ลอง test อีกครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะครับ รอสักครู่ครับกำลัง run อยู่ครับ อ่า มาแล้วครับ อ่า ไนกี้มาแล้ว อ่า มีข้อมูลอยู่ครบ อ่า Adidas มาแล้ว อ่า ปิดเว็บไซต์แล้ว แสดงว่าผ่านแน่นอนอย่างนี้ มันกำลังอัปโหลดข้อมูลไปที่ report นะครับ อ่า มันกำลังอัปโหลดข้อมูลไปที่ report ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะได้ข้อมูลมาแล้วครับ มีข้อมูลของการ login แล้วก็ search ด้วยนะครับ อ่า แล้วเรามา Open ไฟล์ตรงนี้กันนะครับ อ่า เราดูชื่อไฟล์ดีๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ครับ เนี่ย แล้วก็จะมีข้อมูลไฟล์ตรงนี้ครับ เราก็สามารถนำไปใช้ต่างๆได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เราก็จบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ